อ่าอันนั้นอาบาต อ่าอันนั้นอาบาต เอาแต่ภาพตัวหนึ่งก็เฝ้าผูตัวหนึ่งผู้อื่นก็ถ่ายคิวเลย อ่าสิบตำรวจตรีไตรภพชัยคามเนี่ยเป็นรองไส้ของผู้โป้ง อันนี้ก็ นี่ก็กำลังจิตเรียนวิศวะอยู่นี่หนุ่มบ้าพีรพัฒน์ยุคนำนี่เขาเป็นน้องไส้ผู้โป้งเป็นทีมงานของนักฟุตบอล อ่าอันนั้นก็นุ่มตีน้องไส้ผู้โป้งอ่านุ่มตี เอ่ออันนั้น คู่นก เพื่อคู่โป้ง อ่าคู่นกรำไพก้อยเอ็มนี่ เออมาจากราชบุรี ทยอยกันเข้ามาครับทยอยกันเข้ามาวันนี้ก็ถือว่าพวกเราทั้ง ฝ่ายเจ้าบ่าวฝ่ายเจ้าสาวเรามาแสดงความชื่นชมมาเป็นสักขีพยานรักให้กับคู่บ่าวสาวในวันนี้ครับ น้องพิราพันธ์ศรีพรหมแล้วก็ คุณครู อิสระมสุนสืบวันนี้ถือว่าพวกเรา อ่า ไอ้นุ่นน็อตไอ้นุ่นน็อต อ่านุ่นน็อตอ่าหรือว่าอาน็อต ยังยาวเหยียดยังยาวเหยียดยังอีกยาวไกลครับยังอีกยาวไกลเพราะว่าพี่น้องทางฝั่งน้องคุณพินทองเนี่ยก็ยังเริ่มทยอยกันเข้ามานะครับวันนี้ เออ เออไม่ต้องหงุดหงิดนะครับไม่ต้องหงุดหงิดเพราะว่าฝ้ายแต่ละเส้นคำอวยพรแต่ละคำ มันจะเป็นความหมายมันจะ นำพาให้เราพยุงครอบครัวนะครับให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานนะครับบางท่านบางคน มีแต่ฝ้ายสายสิญจน์ มีปัจจัยเล็กน้อยแต่ว่าคำอวยพร ความจริงใจนะครับความจริงใจที่ พวกเรา ได้มาอำนวยอวยพรให้คู่บ่าวสาวในวันนี้ครับได้ประสบความสำเร็จ ได้ประสบ ในชีวิตคู่ที่จะครองรักครองเรือนกันไปในอีกอนาคตข้างหน้า ตอนนี้เรายังไม่มีลูกเรายังไม่มีหลาน หวังอนาคตข้างหน้า เราจะได้เห็นหลานจากคุณครูจากน้อง พิราพันธ์นะครับเป็นโซ่ทองคล้องใจ ให้คุณปู่ให้คุณย่านะครับให้คุณตาคุณยาย ได้เป็นที่ประจักษ์ได้เป็นที่ยอมรับได้เป็นที่ยึดเหนี่ยวเที่ยวไปเที่ยวมาระหว่างหนองแสกับหนองคูนครับไม่ไกลครับหนองกับหนองไม่ไกลครับไม่ไกล เวลากินปลามา